วัสดีค่ะ ตอนนี้แมวดีเดย์กำลังอร่อยอร่อยนะคะ กับข้าวสาลีต้นอ่อนนะคะ ของข้าวสาลีเดย์ เดย์มีความสุขไหมลูก โอ้ เดย์หิวเหรอ เดย์ครับ เดย์ครับ อือหือ พ่อกับแม่ไม่มีตังค์ซื้อให้กินสิเนาะ ฮะ พ่อแม่ไม่มีตังค์ซื้อให้กิน ต้องรอผู้บริจาคเดน่าสงสารจังเลย โอ้ยกินยันโคนเลยเหรอเด อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อืมแซ่บจริงๆเลย เหมือนเดกินส้มตำเหมือนเรากินส้มตำไหมเด เรากินส้มตำเราก็กินแซ่บอุ้ยดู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  อืมกินไปกินไปกินไปไม่ควรใจ ฟินฟินเดฟินมากเลยโอ้โห โอ้ยเดเอ้ย งำงำงำโชว์เขี้ยวด้วย โอ้โห อยากกอดเดจังเลยโอ้โหย แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย วันหลังจะซื้อมาฝากเดอีกนะ ถ้ารู้ว่าเดชอบขนาดนี้ อ๋อโอ้โหย ละไม่ได้เลย เดแค่นี้ก่อนนะ เดจะได้ฟินฟินเราไม่กวนใจแล้ว โอ้โห อร่อยมากซีดเลย เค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 ไม่กวน